นี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างเครื่องคราฟออโต้คราฟใน Minecraft นะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยมันเป็นวงจรนะครับ เราจะใช้กับฟาร์มอะไรก็ได้ในที่นี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นเหล็กนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ทุกคนนะครับ วางออโต้คราฟมา ฝั่งนี้ สมมุติว่าเราอยากให้มัน ของมันจะเด้งออกมาจากฝั่งนี้นะครับ ทุกคนดูเห็นปะมันจะเป็นประตู ตรงนี้คือจุดที่เราต้องจ่ายไฟนะครับผม เราเนี่ยก็วางของไปประมาณนี้ ชึบนะครับหันฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราวางเป็นออโต้คราฟนะครับผมเราจะวางยังไงก็ได้ตรงนี้ไม่ fix นะครับผม เราก็ปิดไปหมดเลยชึบชึบในที่นี้ ตัวนี้นะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็วางบล็อกข้างๆ1อัน ด้านหลังอีก1อันนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็วาง redstone อย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่ ประมาณนี้ หันมาตรงบล็อกนี้นะครับ แล้วก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ วงจรก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมประมาณนี้ เมื่อของเต็มที่นี่เนี่ยชึบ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 ใช่ไหม มันจะถูกยิงออกมาทันทีประมาณนี้ เราก็เพียงแค่ กด shift คลิกขวา แล้วก็ กระโดด shift คลิกขวานะครับ หรือเราจะเอาเข้าฝั่งนี้ก็ได้แล้ว ด้านบนนะ แล้วเราเนี่ยก็ใส่ไปเลยนะครับ สมมติเรามีบล็อกเหล็กหรือว่าทองก็ได้นะครับ มันจะมาเต็มปุ๊บมันก็จะยิงออกมาประมาณนี้ นะครับผม ตรงนี้เราต้องปิดเต็มนะครับผมประมาณนี้ หรือ ไอ้นี่ก็คือคร่าวๆนะครับผมสั้นๆ แล้วเราอยากให้มันเข้ากล่องทำยังไงนะครับ สมมุติว่าเรามีกล่องประมาณนี้ แล้วก็กด shift คลิกขวา hopper นะครับผม มันจะเข้ามาที่ hopper แล้วก็ไปที่ chest แล้วก็ต่อยอดกันได้เลยนะครับ หรือง่ายๆอีกอย่างหนึ่งคือเรา chest วางไว้นี่เลยนะครับ มันจะเด้งมาที่ chest นะ อันนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะครับผม ก็ไม่มีแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยาก รู้รายละเอียดมากกว่านี้เนี่ยก็ติดตามคลิปถัดไปนะครับนี่ก็คือคลิปเอาไว้ใช้กับฟาร์มทองฟาร์มเหล็กเนี่ยแหละง่ายๆนะ